ถ้าไม่ได้แล้วใส่เกียร์เสียใจ ไม่ได้แล้วใส่เกียร์เสียใจที่สุดเลยละวันนี้มาที่พุทธอุทยานนั้นไม่ได้ของไปบูชา ไม่ได้หลวงปู่พัดไม่ได้หลวงปู่เด่นชัยไปบูชานั้นจะใส่เกียร์แล้วเสียใจเลยละ ก็ขอเรียนเชิญเจริญศรัทธา สาธุชนคนใจบุญใจกุศลทุกท่านและว่างๆเนาะช่วงนี้พ่อแม่พี่น้องว่างๆก็เข้าหาหลวงปู่ขอพรกราบท่านเลยละนู่นแหละท่านมานั่งแล้ว ใครอยากจะกราบเข้าไปกราบขอพรให้ท่านเคาะหัวให้ท่านเคาะไหล่ให้ท่านนะครับ ลง นะครับนั่นแหละ วันนี้มากันมากมายอะไร ท่านเด็ก จบหันหน้าไปด้านนี้นะ วางให้ได้ดีโอ้โหมันหนัก เอ้าใครต้องการ ทองครับเลยละบุญจะส่งเสริมจงรีบทำบุญจะทำให้สุขทุกเวลานะเนาะบุญจะคอยปกป้องและคุ้มภัย บุญจะพิทักษ์และรักษาบุญจะอุปถัมภ์และนำพาบุญจะพาให้สุขไร้ทุกข์เอ่ยจ้ะ นะครับโหราจารย์ นะครับท่านอาจารย์ด็อกเตอร์ ท่านอาจารย์ด็อกเตอร์ประจักษ์แต่ตรงนี้เลยยังไม่มากเนาะเวลานั้นร่วงเลยมาแล้วเวลานั้นล่วงเลยมาแล้วแต่ยัง ไม่มากใครที่จะถ่ายรูปตรงนี้มีโอกาสถ่ายเนาะเดี๋ยวพอเข้าพิธีแล้วจะไม่ได้ถ่าย ใครที่จะถ่ายถ่ายเลยนะพอเดี๋ยวจะเข้าพิธีแล้ว
เนื่องในโอกาสวัน
อ่า สาธุ พุทธามะเตเวสังโฆมะนะโมสมาตารยตาสุมาโกมะกะรยตาข้าพเจ้ากับผมอาตมาพระเดือนชัยธรรมวิจโย ได้มารวมบุญรวมกุศลคนมังกรยตาสุปตนบุญกิวิสะปกรยต รูปหล่อรูปเหมือนปริยตนซึ่งมีการมาตวด ที่พระเจ้าอยู่หัวได้ผนวดปรมัตตสุปตานรานติวิสังโฆมคตรานธรรมพุทธคยานแห่งนี้สุสีวาสมาโกมารมัตตสุปฏิ บุญใดที่ข้าพเจ้ากับผมอาตมาได้รวมทำปริยโตสุปฏิดาริปัจจุบันที่มีทิวาริยันโต ปรมาตาสุปตนปริยตนส้นบันตอนพรนี้บุญนี้ปรมาตัน ให้ถึงท่านทั้งหลายท่านผู้ชมท่านผู้ฟังกรมาตาทั่วโลกอริยมาตังทุกร่างทุกสังขารปริยตานส้นมาโตกอริยตาสุปตันกันมาตัวผู้มาร่วมงานก็ดี ไม่ได้ร่วมงานก็ดีดูทางปริมาตาทีวีโทรทัศน์ปัตการยโตยูทูบนี้อริยันตนส้นมกรมาโตก็ขอให้มีความสุขด้วยอายุวันนะสุขภระเจริญศีลเจริญธรรมเจริญสุขเจริญกายเจริญใจ เจริญทรัพย์ปรมาโตกโมกรมาโตเจริญสุขเจริญพร